ทุกคนวันนี้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศไทย
ใช่ครั้งแรกเลย
หนูตกใจแล้วก็กลัวมากแรงกว่าที่เราเจอที่ญี่ปุ่นอีก
ตอนที่หนูข้างในหนูตกใจเลยอะแล้วก็เต้นด้วยแล้วก็มีคนวิ่งไปวิ่งมา
ใช่
แต่ว่าเราต้องตั้งสติ
เราตั้งสติให้ดีนะ แล้วทุกคนตอนนี้พวกเราปลอดภัยแล้ว เรากลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว แต่ตอนนั้นน่ะ เราอยู่บนตึก7ชั้น
เราต้องวิ่งลงบันได
เนาะ ฝ่าที่เราจะหนีลงมาได้อ่ะ
เพราะว่า
มีคนกันเยอะมาก
ลิฟต์ใช้ไม่ได้
ลิฟต์ก็ใช้ไม่ได้ เราต้องลงบันไดตั้ง7ชั้น 7ชั้นน่ะ
เพราะไฟดับ
ใช่ ตอนที่เราแอบอยู่ใต้โต๊ะอ่ะ
ไฮเวอร์แลนด์
ไฟดับอุ้ยเรารอดมาได้ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ ขอให้ทุกคนไม่มีใครเป็นอะไรเลยเนาะ และนี่คือคลิปนาทีชีวิตของพวกเราที่เราออกมาจากตึกนั้นได้ ไม่ต้องไปหรอกอยู่เฉยๆก่อน
แน่ใจ เราออกไปดีกว่าไหม
อยู่เฉยๆก่อนออกไปเดี๋ยวชนกัน เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงลูกแป๊บนึง
โอ้ยพี่ได้ไม่เห็นเลยดิ ใจเย็นนะ ใจเย็นตั้งสติ
รอตรงนี้รอตรงนี้
รองเท้าหนู
ไม่ต้องห่วง ชีวิตเรายังมีค่า
รอตรงนี้นะ รอตรงนี้นะเดี๋ยวพ่อแบงค์ไปเอารองเท้ามาให้ ไปรอกับพี่เบส
พ่อแบงค์รองเท้าล่ะ
ไปทางโน้น ไปตามมา ไปเข้าไปเอาเดี๋ยวแบงค์รอ เดี๋ยวไม่เก็บรอเบสแป๊บนึง เบสลืมรองเท้า ไป